สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ อ่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งเส้นทางเนาะ จากช่วงแยก แยกนครไทย แยกภูลมโล ภูลมโล นครไทยนะครับเลี้ยวซ้ายไปนครไทย เลี้ยวซ้ายไปภูลมโล ตรงไปกับไป ลมสัก ลมเก่าลมสัก เนาะ ตรงสามแยกบ้านแยงพี่น้อง สามแยกบ้านแยง ครับสามแยกบ้านบ้านแยงนะครับถ้าเข้ามาจากทาง นครไทยสิไป ไปลมสักก็เลี้ยวซ้าย สิไปพิษณุโลกเลี้ยวขวา เนาะ ถ้าเข้ามาจากพิษณุโลกสิไปนครไทยก็เลี้ยวซ้าย สิไปพิษณุโลก ไปเมืองเลย ไปไสไปเส้นนี้ได้เบิดเนาะครับ เมืองเลยด้านซ้าย ด้านซ้ายเมืองเลย ไปเลี้ยวซ้าย ไปพิษณุโลกก็ตรงไปอย่างเดียวพี่น้อง ก็ถ้าไปลมสักก็ตรงไปอย่างเดียวเนาะลมสักเพชรบูรณ์ ขอนแก่นตรง ตรงอย่างเดียว เส้นทางก็ดีนะครับดี เนี่ยช่วง นี่เกาะกลางถนนให้เรียบร้อย เนาะ ขวามือเฮานี่ก็น้ำตกแก่งโสภา นะครับบ่เคยเข้าไปเบิ่งเที่ยดอกนะครับส่วนมากแต่แล่นผ่าน ยอมรับอยู่บ่บ่บ่ใครจอด ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งไกลๆตกไหลพอลินๆ ถนนดีพี่น้อง เบิ่งเอาโลดเนาะ ถนนดีวิวดี บรรยากาศดี เนี่ยแถวบ้านเข็กไง เข็กไงเข็กน้อย พวกน่ะเบิ่งรถเขาแล่นรถ เนี่ยเข็กใหญ่ ลมสักห้าสิบห้าเขาค้อสี่สิบเก้าเพชรบูรณ์เก้าสิบ ครับมาฮอดบ้านเข็กใหญ่นี่ นี่คือถนนหมายเลขสิบสอง ช่วง แยก สี่แยกเอ่อสามแยกบ้านแยง เนาะบ้านแยงไป ลมสักนะครับ ไปเขาค้อไปลมสัก ไปภูทับเบิก ไปเพชรบูรณ์ไปขอนแก่น นะครับกมที่สามศูนย์เจ็ดช่วง ถนนประมาณนี้เลยพี่น้อง สุดยอด เนาะ ทางก็ ประมาณนี้พี่น้อง สวยสดงดงามดีเส้นชัดเจนเกาะกลางถนน มีแผ่นสะท้อนแสง เรียบร้อย ข้างบนก็บอกความสูงไม่เกินห้าเมตร มาเฮ็ดไว้เขายากแค่นี้ว่าเทียรถเขาสูงกว่าห้าเมตรแล้วสิมาบ่ได้ เฮ็ดได้หยัง ก็ได้ บ่เข้าใจคือกัน ทางหลวงนี่ สะพานสัตว์ข้ามอิหยังสิไปข้ามได้ แมวมันสิข้ามให้บ่นั่นน่ะ กวางหมี งูสิไปจั่งใด สะพานสัตว์ข้ามแล้วว่าซั่น
ว่าน้ำมันรู้จักความเลย
เออแต่คนในแท้สะพานลอยเฮ็ดให้มันในแท้มันก็บ่ขวมนี่แล้วนี่ สะพานลอยเพิ่นว่าเฮ็ดให้คนขวม มันยังย่างลัดเอาเลย ขนาดมันรู้จักกว่าคนอันนี้ เฮ็ดเป็นเหล็กคอยจางห่างนี่สิไปสัตว์อีหยังกระรอกกระแตที่คืออยู่กันกระรอกกระแตนั่นน่ะ งูน่ะบ่คือดอก เก้งฟานบ่คือ ไอ้ปีนหัวมัน ต้องเฮ็ดเป็นอุโมงค์ รอด ลอกกับแกขี่กับปอม <coughs> คืออยู่หรอก ซุ่มนี่ ความดีอยู่ งูนี่บ่กลัวแน่นอน แมวก็บ่ไต่ เฮ็ดได้ก็บ่ไต่แมว อ่ะทางดีดีพี่น้อง ทำความเร็วได้เต็มที่ บ่ได้ก็ได้ เหยียบไผเหยียบมันขนาดถึงเขานี่ ผู้เปล่าว่าร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ทางเข้าไป ผู้เปล่าก็แล่นแค่ร้อย ร้อยสิบบ่เกินประมาณนี้ เนาะ บางเที่ยก็ จับความเร็ว รอบนี้กันมันได้ความเร็วนี่ก็จับความเร็วนี่ก็สิว่าน่าสิต่ำกว่าสิบไป ชมทิวทัศน์หนึ่งกม เช็คหน่อย วันไส้ขาว
จับจับความเร็วเนี่ยนั่น
หกสิบกมต่อชั่วโมง จะไปจับเป็นอย่างกระทั่ง ตรง มันมีทรายมันมีทราย ก็อำเภอนครไทยตัวเนี่ย ชมทิวทัศน์ โอ้ป่านนี้ตัวนี้ของเขาเนาะ คันใช้เกียร์ตาม อ่ะยังเขาโค้ง ทางนั้นทางนั้นทางนี้นะครับ เอาลมซักตรงไปเพชรบูรณ์ตรงไปขอนแก่นตรงไป ยึดเลนขวา มีเซเว่นอีเลฟเว่นเด้อทั้งคู่นี่พี่น้องเอ้ย ป้ายบอกชัดเลยเซเว่นอีเลฟเว่น ว่าสั้น
Give it to me like.
สมบัติเช็คหน่อยบ้านเช็คหน่อย เช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย อืม เซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเช็คหน่อย โอ้ใหญ่อยู่ ทางดีวิวทิวทัศน์ดี ถนนหนทางปลอดภัยดี นะครับ บรรยากาศดีเห็นไหม ทิวทัศน์สวยงามเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ